โดยพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิดสุขุสุคนก็มาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่า กะมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่าวจิตน่ะอยู่เฮือนเด้อมื้อนี้เด้อเนาะกะพอดีว่ามาอ่าเบิ่งพี่น้องเอ้ยว่าอ่าทางอ้ายเพิ่นพี่น้องว่าเฮ็ดฮอดขั้นตอนไหนแล้วเนาะกะทางบ่าวจิตน่ะบ่ได้เข้ามา เฮือนเนาะกะหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยกะเนื่องจากว่าไปเวียกไปงานเนาะกะบ่ได้อ่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งกะมื้อนี้น่ะ มีโอกาสแล้วพี่น้องเอ้ยมีโอกาสแล้วเนาะก็สิได้อ่ามาอัปเดตนะหรือว่ามาถ่ายเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าอ่าเฮือนนี่เฮ็ดฮอดขั้นตอนไหนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่จิตมาเห็นก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางบ่น้อยเพิ่นเฮ็ดก็ถือว่าไวพอสมควรเนาะแต่ก็ยังท่าเรื่องอ่าเฮกับทรายนั่นแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าเรื่องเฮกับทรายอ่าเบิดแล้วก็คือสิได้โจะอ่าคันว่าอ่าเข้าทางหน้าของอ้ายเพิ่นอ่าสุกบ่แล้วก็แฮงสิได้โจะดนพี่น้องเอ้ย ก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิตน่ะสิได้อ่าพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมเบิ่งเนาะว่าเฮือนคิดฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องโอเคน้องเนาะก็มื้อนี้ก็อยากได้เลทแน่เด้อเนาะอ่าบ่จิตก็ภาวนาอยากให้มันแบบมาเลท <laughs> อยากให้เลทได้ละเบิดมื้อแน่เนาะเพราะว่าอยากให้หนทางนี่มั่งแน่พี่น้อง แต่ อันนี้ก็จากที่บ่จิตเบิ่งนี่ก็อยากอ่ามั่งๆแน่พี่น้องรออีกประมาณจักอ่ามื้อมื้อสองมื้อเนาะ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย ก็คือสีได้อยู่ได้เบิ่งนี่ก็ได้เนาะ เออเดี๋ยวทั้งอ่าคำว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะอ่ามื้ออื่นเดี๋ยวทั้งบ่จิตสิได้ไปบอกอ่ากับอันน่ะทีมงานเพิ่นนำแน่เนาะว่าสิ อ่ามาได้บ่ซำนี้แต่ว่าเฮือนนี่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็อ่าก็ขึ้นแล้วพี่น้องฮอดเพิ่นได้ อ่าอยู่ข้างนี้น่ะก็ขึ้นได้ซำนั้นแล้วพี่น้องเบิ่งเด้อเนาะ อ่าทางบ่จิตสิได้อ่า ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ อ่ามื้อนี้ก็ยังสิได้ออกไปเบียกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาส่งของกินเนาะให้แต่พ่อเพิ่นอยู่หน้าแน่แล้วก็มาส่งของกินให้อ่าถ้าแม่หรือว่าอ้ายอ่าอยู่เฮือนแน่เนาะ อ่ามื้อนี้แม่เพิ่นก็มาเฮือนนำเด้อเนาะ บ่าวจิตน่ะสิมาอ่าถ่ายเนาะอ่า เบิ่งอยู่ข้างนี้พี่น้องอ่าว่าสิ อ่า ได้จักเม็ดพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ก็พอดีว่าทางบ่าวจิตน่ะอ่ามีอ่า เพจเนาะอ่าว่าได้ก็ ดำเนินการเรื่องอ่าต่อออกพี่น้องเอ้ยว่าห้องน้ำนี่สิได้ประมาณจักเม็ดเนาะ แต่ก็อยากจะจ่ออยู่เนี่ยเดี๋ยวทางบ่จิตสิเอาเม็ดมาแทกเด้อเนาะอยู่วางนี่พี่น้อง อ่าต่อไปเนาะทางบ่จิตสิได้มางออกเนาะนี่ก็เพราะว่ามันสิอ่าอัดนี่พี่น้อง อัดนานา ประตูนี่แหละเนาะพอพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปโอ้ลมกับมานาทำแม่เพิ่นนำก่อนเนาะ อ่า มาเฮือนจากมือแล้วพี่น้องเอ้ยดีมุกดีใจบ่เนาะที่ว่าเฮือนอ่าแล้วฮอดอันน่ะจุดนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกเลยพี่น้องเด้อเนาะ เรื่องบล็อกนี่ก็ ยังหลายอยู่ประมาณนั่นน่ะแปดก็ร้อยนี่เนาะอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง ถือว่ายังหลายพอสมควรอยู่ แต่ว่าถ้าเรื่องเฮกับเรื่องทรายแหละ <laughs> เพราะว่าตัวนี้ทั้งไอ้เพิ่นน่ะเอาอันน่ะเฮกับทรายตัวทางบ่จิตชื่อปีกายนี่แหละเนาะอ่าที่คานปีกายนี่แหละ อ่าเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางอันน่ะแม่เพิ่นนำแน่เนาะ โดยโดยโดยเอ้าสบายดีสบายดีแม่สบายดี
สบายดี
สบายดีเอ้ยสบายดีเด้อเนาะสบายดี <laughs> โดยเป็นจังได๋บ่ค่ำกับมานำมื้อนี้
แม่นมาแต่เช้าพุ่นแหละ
อืมจากโมงแล้วนี่เนาะสิบอ่าสิบเอ็ดโมงนี่ได้นี่ก็ได้เนาะ
โมงแล้ว
เจ็ดโมงยังไม่ได้ไป
<laughs> ยังสิได้ออกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางบ่จิตมานี่ก็คือว่าเนี่ยหมู่คู่ก็ได้ออกไปถ่ายอยู่นอกแล้วแหละ ก็สิได้พากันไปเนาะอ่าแต่ว่าก่อนสิพากันไปเวียกไปงานก็สิมาอ่าโอลมหรือว่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะว่าเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
โอ้โดยโดยเป็นจังได๋บ่คำดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจบ่เออ
แม่น
<laughs> โดย
ก็ได้คือบ้านคือเมืองพุ่นแหล้วบัด
ได้คือบ้านคือเมืองเพิ่นแล้วเนาะ
แม่นๆ
กับอ้ายกับเอื้อยเพิ่นนั่นแหละซอยมาฮอดจุดนี้ได้ก็ได้เนาะ โดยเอาแม่ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจบ่
อืม
ดีใจก็ยิ้มหนึ่งกว่านี่กะ
ยิ้มเลย
<laughs> เป็นจะได้กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
ยิ้มยิ้มเนาะลุง
เอ อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
บ่คือปล่อยให้แต่พ่อเพิ่นอยู่หน้าผู้เดียวบัด
กิน อยู่อยากมาบ้าน
อยากมาบ้านบ่
มาดินน้ำอยากมาบ้านมาดินลูก
อยากมาดินน้ำลูกบ่
อืมเดี๋ยวมาดินลูก
โอ้จะหน่อยลูกก็ได้เมื่อเกี่ยวข้าวได้นี่ติ
โอ้ยลูกมาเกี่ยวเขานี่มาดินลูกก่อนหน่อย
อืม โอ้โดยโดยกินข้าวกับหยังก็มื้อนี้
เก่งหน่อไม้ก็ตำมะฮุ
โอ
ง้ ปิ้งปลา
ปิ้งปลา โอ้สินอนอยู่ทางไหนบัดนี้เฮือนท่านแล้วเลยนี่
เอาใส่ก็นอนได้เนาะ
นอนใส่ก็ได้บ่เฮือนน่ะ
อืมเอาใส่ก็ได้เบิด นอนตารางได้นอนเทิงก็ได้
<laughs> โดยโดยโอ
บ่ได้ยาก้บัด
โดยโดยเอ้า
เดี๋ยวนะ
เอาขอบว่าบุญขอบคุณลูกอะนะที่ว่าให้กับอันน่ะ แม่เนาะอ่าได้ซำนี้เนาะ
อืม คุณลูกแล้วนะลูกมาช่วยฉันได้ฉันนี่ก็ดีได้มันนี่ไม่แห้งได้บัดนี้
เอ้โดยโดยบ่แจ้งแจ้งบ่แจ้งแจ้ง
สาธุ
สาธุฮอดขั้นตอนนั้นแล้ว
อยู่ดีไม่แห้ง
โดยโดยโดย
มันยืน
มันยืน
ไปหาเงินให้ได้อย่าง ได้ดี
เออมันยังคือข้างๆ
หาเงินให้ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยบ่โอ้อ่ะก็คือสิแนวนี้เด้อเนาะพ่อพี่น้องอ่าผิดพลาด
เออร่ำรวย แม่ก็ว่าหมูเป็นใช่ไหม
แม่น
มันจะคือว่า
ผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะอ่าแม่เพิ่นก็เว้ากับหน้ากับหลังแน่นอนนี่ก็เนาะ
ว่าหมูเป็น ว่าหมูเป็นหมูคือลูก
หาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยเนาะยิ่งๆขึ้นไปเด้อสิเราบอกลูกบอกเต้าแบบนี้แหละ
ว่าหมูเป็นใช่ไหมบ่เคยบ่เคยว่าทุกเทื่อ
เว้าบ่เป็นบ่ โอ้โดยก็คือทั้งเอ้ยนี่อ่ามา อ่ารุ่นเลย
โดยโดนแล้ว
รุ่นแล้วเนาะ
ห้ามื้อแล้ว
หามื้อแล้วเนาะ
โดย
กะเผาน้ำมะนาข้าวน้ำหน้าผมแม่นบ่
แม่น
เดืองแล้วเนาะผมมาได้ค่ะ
ผมมาหั้นพอดีกำลังก้มเกลี้ยง
โอ้กลมเกลี้ยง
นี่ก็ ใกล้แล้วแหละใกล้สิเหลืองแล้วแหละ
มีแต่ว่าถ้าอ่าทางอนาคนทางบ้านโทรมาเนาะอ่าว่าคันว่าเกี่ยวก็คือสิได้พากันเมื่อเนาะ
โดย โดยแม่นแหละ
แม่นแม่นแม่นเอ้าตัวนี้ก็อ่ารอไปก่อนเนาะพ่อพี่น้อง คันว่าเฮไซอ่าบ่ทันมาก็คือสิได้อ่าโจะโจะอ่าบ่ได้ก็คันว่าเรื่องอันน่ะอันน่ะอ้ายเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพ่อพี่น้องก็คือสิได้โจะดุนได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เอ้าบ่น้อยเอ้าสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องเนาะ
โอ้เนาะพ่อพี่น้อง
ยังงงยังเรียกอยู่พี่น้อง
งุมๆเท้าๆอยู่เนาะ <laughs> โอ้โดยโดย
โอ้ เป็นที่ไรเอาจิตผ่านอยู่ประเด็นนี่
ก็ถือว่าไวพอสมควรบ่น้อยไวเนาะไวอีหลีพี่น้อง
ไวอยู่เนาะ เลย อ่าคือจังซี่พี่น้องเนาะก็บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเลยงมเมียงนำแต่นำเวียกน้องเนาะแต่ละมื้อ
อืม โอ้ยาก แม่นแม่นแม่นเอา
ก็
ติ
แต่ละมื้อประมาณบ่ายพุ่นแหละน้องจะได้กินข้าวเที่ยงเนาะ
อืม โอ้เอาจังใดก็อ่าเบิ่งแยงเจ้าของพร้อมได้เนาะเห็นว่าก็ได้เนาะพ่อพี่น้องอ่า
เลยเลยกัน แต่ทางแม่เรามาก็คือสิได้ กินเต้นนั่นนะพี่น้องเลยอืม
โอ้ถ้าแม่เพิ่นก็ได้มามาดินน้ำลูกน้ำเต้าเนาะ
เลย แม่เราก็มาก็มาน้ำดูเต้าเราอะ
ว่าแล้วก็คันว่าจุคันว่า อันน่ะยังบ่ทันเมื่อเนาะอ่าโจะหรือว่าถ้าเฮกับทรายมาพี่น้องเอ้ย
เลย
อ่าคันว่าเรื่องเกี่ยวข้าวนี่ก็เพื่อเขาแล้วเพิ่นก็คือสิได้โจะโดนเติบได้บัดนี้เนาะ
โดนเติบเนาะ
โอ้
ก็โดนเติบอยู่
โดยโดย
ถ้าว่าแห่กับทรายมากก็คือสิเลี้ยวอยู่ภายนี่เนาะ
บ่แล้วก็บ่บ่โดนเนาะบ่แล้วก็เนาะบ่โดนดอกเนาะโอ้
ไม่ได้บอก
อันนี้
จัง
มาน้อยก็มานี่คือประมาณห้ามื้อนี่เนาะ
ได้สั่งคนนี้บ่
โดยโดยก็เรื่องเฮกับทรายน่ะสร้างอยู่แม่สร้างอยู่เนาะแต่ว่าอ่าเมื่อคืนนี่บัดฝนตกเด้ซะเนาะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกสองเทื่อเมื่อคืนนี่
แม่นๆ ทางร้านเพิ่นก็ว่าโอ้ยย่านรถคาเนี่ยคำคามาเนี่ยคือสิยากเนาะ
แม่น
แม่นๆๆโอ
เพิ่นก็ได้มาเบิ่งทางนะเพิ่นว่าเพิ่นว่า
้
เอ่อพาเพิ่นมาเบิ่งนี่ก็เพิ่นว่าเพิ่นเข้ามาบ่ได้เนาะ
โดยโดย
รถใหญ่เพิ่นเพิ่นยันมันติด เอ่อติดตุ่มเนาะเพราะว่านักทรายเด้
อื ม
ถ้าเลทอีกจักจักสองสามมื้อนี่คือสิมาได้อยู่
โดยโดยโดย
เพราะว่าทางมันก็แห้งเนาะ
โดยเอาบ่น้อยเอาขอสระอ่าเวียกก่อนเนาะจักหน่อยอ่าจับอ่ากระรับแมสเนาะอ่าไปเทคให้ผู้อานาผมมีพี่น้องเบิ่งเนาะบนน่ะเนาะ
โดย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 
โดยพี่น้องอ่า
เอาเบอร์ครับ
ไปบ่ครับ
แบบนึงนะ
โดยเนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับมื้อนี้เนาะก็ทางบ่จิตน่ะสิมาถ่ายเนาะอ่าเรื่องอ่าบนเฮือนไผเนาะที่ว่าต้องได้ม้างพี่น้องพอดีว่าอ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นมีแผนว่าอ่าอยากให้ทางอ่าบ่จิตเนาะอ่าก็ ว่าแล้วก็ ต่อกระเทิบออกพี่น้องเอ้ยว่าสิส่ำใดหั้นนะสิกว้างส่ำใดเนาะเพราะว่าทางอ้ายกับเอื้อยเพิ่นน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิอยากซอยเนาะอยากซอยเรื่องอ่าเฮือนครัวแน่พี่น้องเอ้ยบ่จิตได้ยินก็โอ้ดีมุกดีใจเนาะพ่อพี่น้อง แล้วก็คือสิเอ่อมาไทยทางนี้บ่หรือว่าทางไหน
เช็คทางนี้บ่ทางไหน
อ่าทางบนว่าสิเป็นไปได้นะบ่น้อยแบบว่า
เฮ็ดหยังเก็บของน้ำบ่จังได
บ่แม่นบ่แม่นแบบว่าต่อ
เรียนครัวบ่
ต่อเฮือนครัวออกมาหั่นนะ
อ๋อ ตัวเป็นครัว
เรื่องเรื่องเสามันสิตกวางใดหั่นนะบ่น้อย
โอ้อันนี้จะเอาจังมิด
เอ่อเอาแบบผู้ดีงามนะคำว่าออกมามันผู้ดีงามเนาะ
อีกสามสี่มิตรเอาสี่สี่มิตรนี่มันสี่ พอดีห้องเลยเนาะ
พอดีห้องหนึงเลยเนาะสี่เมตรเนาะพ่อพี่น้อง
ตรงกันตรงตรงตรง
เฮ้ยตรงกับเสาเลยนี่แหละ
เออตรง
ก็ว่าสิไปพุ่นบัดดังค่ากายเด้มาหน่อยแม่นบ่
ข้างนอกข้างนอกฮะ
ก็ว่าก็ว่าเฮาสิเอาเอาเสาไปพุ่นนี่ดังค่ามันสิกายทางเนาะ
แมน
กายทางในพี่น้องแต่ขนาดนี้ยังอยากกายเลยเลย
อืม
ก็คือสิอ่า
เออเออ
เสานี่สิตั้งไว้บนเก่าเนาะเสานี่เนาะ
แมน สี่เมตรพอดีนี่
สี่เมตร ป่าเนาะก็คือเรื่องเสานี่ก็จะอยู่ในอันน่ะบนเก่าเนาะเรื่องเสาเนาะบนเก่าบนเก่าเฮาบ่น้อยบัดนี้เนาะก็คือทางบ่จิตสิถามเบิ่งเนาะถ้าหากว่าเฮาจะต่อห้องน้ำใส่นี่แน่นะก็มันสิงามบ่นะพอดีบ่นะ
ก็ใช่นี่มันก็เป็นเฮือนเฮือนครัวในของน้ำกันเนาะมันก็คือสีแคบเนาะ
อืม อื
มันก็แคบในพี่น้องเลย
ม โดยๆอ้อพอดีว่าทางอ้ายเพิ่นน่ะ
แม่น
เอ่ออ่าอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะเพิ่นมีน้ำใจหั้นนะ
อ๋อ โดยโดยโดย
อ่าเพิ่นอยากอ่าให้ทางอ่าบ่จิตนี่แหละ
เฮ็ดห้องน้ำ
เฮ็ดห้องน้ำใส่เพราะว่าอ่าเพิ่นอยากให้แบบสะดวกสบายบ่ได้ก็ทางอันน่ะในอ่าเฮ็ดห้องอยู่ในเรือนเนาะ
อ๋อ โดย อ๋อ
ห้องน้ำอยู่ในน่ะในบ้านเนาะบ่ได้ก็
ในบ้านเลยเนาะ
โดยโอ้บ่จิตก็ดีมุกดีใจเนาะบ่ได้ก็ทางอ่าอ้ายเพิ่นก็ อ่าบอกหั้นแหละบ่น้อยเพิ่นว่าอ่ะทางถ้าหากว่า
โดยโดยโดย
อันน่ะทางอ้ายเนาะสิเฮ็ดห้องน้ำให้เป็นจังไดเนาะเพิ่นว่านะ
โดย
ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกคำว่ามันเฮ็ดบ่ได้เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะอ่าเพิ่นก็
อ๋อ แม่นแม่น
อ่าเบิ่งตามอ่าความเป็นจริงเพิ่นว่า
คือว่ามันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะมันก็แคบเนาะ
จะเข้มๆแน่เนาะ
โดยดิน ดินแคบนะ
แม่นอ่าเดี๋ยวสิอ่าให้บ่น้อยเบิ่งเนาะว่าอ่าแผนวาดที่ว่าทางอ้ายเพิ่นวาดมาให้นี่ก็งามเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าคันว่าดินกว้างนี่ทางบ่จิตน่ะอยากอันน่ะ
อืม
เฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นๆๆก็แนวนี้เนาะอ่าต่อมานี่เนาะคันว่าสิอ่าเฮ็ดขุดขุมอยู่นี่เนาะขุดขุมอยู่นี่บัดอ่าอยู่อันน่ะน้ำเพิ่นนี่พี่น้อง <laughs> น้ำที่ว่าน้ำใดเนาะน้ำใดที่ว่าเพิ่นทางน้ำใช้ของอ่าคนอยู่อ่า เพิ่นใกล้นี่แหละมันสิมินอ่าน้ำเพิ่นแน่เนาะก็สิว่านี่ อ่าบ่อนน้ำใดเนาะว่าได้ก็น้ำอ่าสร้างน้ำบาดาลของเพิ่นนี่แหละเพิ่นน้ำใช้เพิ่นอ่าคืออยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ใกล้ๆกันเนาะคันว่าสิขุดบ่อนนั่นน่ะเอาวิดลงบัดคือสิมินน้ำเพิ่นแน่ มีหลายกรณีแน่พี่น้อง <laughs> โดยก็แสดงว่าอยู่ในประมาณอ่าสี่เมตรแม่นบ่บ่น้อย
สี่เมตรเต็ม
สี่เมตรเต็มเลยเลยพี่น้องอืม โดยโดยไปซะเนาะบ่น้อยไปพุ่นเนาะบัดนี้ก็ได้ อ่าก็คืออันน่ะ จากเสานี่ทั้งบ่น้อยคิดว่าสิเอาประมาณจักเสาก็ สามเสาเด้จังคือเนาะ
สามสาม
สามเสาพี่น้องเอ้ยเสาขอบแล้วก็เสากลางแล้วก็เสาขอบตัวนั้นแน่เนาะ
สาม
โดยโดยฮะก็สิให้ทั้งบ่น้อยมาโอรมมาอ่าอยู่ทางนี้แน่ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า บัดนี้เนาะหาทางบ่น้อยก็สิถามสิถามทางบ่น้อยนำแน่พี่น้อง อ่าบ่น้อย ถ้าหากว่าเกาะทางหน้าออกได้ซะเนาะ
ก็ข้างหน้าออกเนี่ยบ่
ก็ ก็สิใช้ประมาณจักเสาก็
สามคือกันพี่น้อง
สามเสาคือกันแม่นบ่
แม่น ก็ออกมาประมาณสี่เมตรสำคัญเนาะมันจะสิงามเนาะ
สี่เมตรคือกันบ่
แม่นแต่พอเราว่าให้ออกมาจาก
โอ
เพียงเท่านี้เนาะ
้ สี่เมตรคือกันเนาะ
แม่นก็สี่เมตรสำคัญ
โอ้เนาะ สามเสานี่ตั้งวงใดสามเสานี่
สามเสานี่บ่
แม่นแม่น
ก็ตั้งตรงกันเลยเนาะ
ตั้งตรงกันบ่
แม่น
ตั้งตรงนี้กับอ่าตรงนี้แม่นบ่
แม่นก็ตรงนี้แม่นตรงนี้
โอ้โดยโดย
ก็สิซ้ำกันกับเพื่อนใหญ่เลยพี่น้องเนาะ
โดย <laughs> โดยก็คือทั้งเอ้ยกับอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นได้ให้มาถามเบิ่งเนาะว่า
โดย
อ่าก็ออกมาอันน่ะครั้งนี้ครั้งนี้นะสิ
ยื่นออกนี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่น
สิใช้อันน่ะอยู่ในงบประมาณเท่าใดหั้นนะบ่น้อย แต่ก็อ่าจากที่บ่จิตเบิ่งนี่ก็ ผู้ที่เป็นหกเสาเนาะ
พวกเสา
อ่าครั้งนั้นครั้งนี้พี่น้องโอ้ยทางบ่จิตก็ดีใจได้พี่น้องไอ้ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นเนาะให้มาถามไถ่เบิ่งทางนี้เพราะว่าเป็นความฝันแน่พี่น้องคันว่า ก่อขึ้นแล้วอ่าเฮาก็กระเทิบมาแล้วบัดบางทีเฮาสิได้อ่า
นั่งเด่นเนาะ
นั่งเล่นเวลาหมู่คู่มาเนาะ
อ๋อโดยโดย แม่นแม่น
แม่นแม่นแม่นแต่ว่าตอนนี้ยังอ่าดำเนินการเรื่องก่อแม่นอยู่บ่น้อย
แม่นยังยังดำเนินการก่ออยู่พี่น้องเนาะ
อ่าไปพุ่นเนาะอ่ายังสิ
โดยโดยโดย
อบรมยาวอยู่ได้นี่ก็ได้เนาะบอกกับบ่น้อยเพิ่นแน่ ก็ สิได้เข้าไปทางในเนาะ โอ้พี่น้องดีมุกดีใจหลายๆเด้อเนาะก็หลายเติบพี่น้องเอ้ยที่ว่า
ก็มาหลายแล้วพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นที่ว่าทางบ่น้อยเพิ่นดำเนินการเรื่องก่อนี่ก็ได้เนาะอ่าหลายพอสมควรอยู่ อ่าตอนนี้ก็มีแต่ว่าถ้าเรื่อง
แห่แอนแห่กับทราย
อ่าเฮง เฮงกับทรายเนาะ
แม่น
เฮงกับทรายเนาะ ก็ ทางอ่าบ่าวจิตนี่ก็ดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะ <laughs> บ่ได้บ่อีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอ่าเป็นความฝันเนาะเป็นความฝันแน่พี่น้อง ก็เดี๋ยวสิถามทางบ่าวน้อยนำแน่เนาะอ่าถ้าหากว่าเนาะอ่าเรื่อง อ่าก็ออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็ก็ออกมาทางนี้เนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นว่าสิถามเบิ่งเนาะว่า
ถามแสดง
อ่าเรื่องอ่า อ่าค่าน้ำใจเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากให้แน่หั้นนะ
โดยโดยโดย อ๋อ
อ่าทางบ่าวน้อยคิดว่าสิประมาณเท่าใด
อันนี้ตอนนี้มันน้อยยังกะบ่ได้เนาะว่าจักสิ้เอาส่ำใดเนาะก็ต้องเบิ่งว่างานก่อนเนาะว่า
โอ ก็สุด สุดแล้วบ่สุดแล้วแต่ทางอันน่ะอ้ายเพิ่นสิให้เนาะ
โดย แม่ช่วยเหลือทางอ้ายเพิ่นเนาะ
อ้ายเพิ่นน่ะสิอันน่ะซอยเนาะสิซอยเรื่องอ่าว่าแล้วก็สามล้านเพิ่นบอกนะ
แม่ โดย โดยโดย
อ่าทั้ง
ช่วยเหลือทางอ้ายเพิ่น
<laughs> โดยทั้งหน้าทั้งหลังเนาะสามล้านโอเคอยู่บ่
โดยโอเคเนาะ
โอเคอยู่เนาะโอ
โดยโดย้
ก็บ่ได้รวมกับอันน่ะอันนี้ดอก
โดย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 
อ่า ก็
อ่าก็นี่คือคือสิเข้าบ้านเข้าช่องพุ่นน่ะเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นก็ให้ถามเบิ่งอะนะ
อ๋อโดยโดย โดยแม่น
ก็ดีใจบ่ที่ว่าทางอ้ายเพิ่นสิช่วยนี่
ก็ ดีใจอยู่เนาะ
โอ้รวมทั้งอันโตก่อนนี่ก็หลายพอสมควรได้บ่น้อยเอ้ย
โดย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 
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
ก็ดีใจอยู่เนาะก็ขอบขอบใจหลายหลายเนาะอ้ายเนาะ
บ่จิ โดย โอ้โดยก็ว่าแล้วก็คำว่าสิให้กับอ่าผู้อื่นเฮ็ดบทเพลงได้เนาะ
แม่นแพง
อันนี้เฮาต่างเฮ็ดให้กับอันน่ะพ่อกับแม่เนาะอ่าอ้ายกับน้องนั่นแหละ
แม่น พ่อกับแม่เองเนาะ โดยกับน้องอยู่
แม่นๆก็
ให้พ่อแม่อยู่ในกับน้องนี่เนาะเออมา
แม่นๆๆโดยโดยโดย <laughs> ก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะ
อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยไปไปมาๆเนาะบ่คิดกันก็ได้ โดยโดยโดย
อ่าทางบ่จิตก็ได้มาถ่ายเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า
อืม โดย ก็ว่าไวอยู่บ่
หือ
ไวอยู่บ่ก่อน
ไวอยู่ไวอยู่เนาะ
ไวอยู่เนาะ
คำว่าอยากซ่าๆก็แบบซ่าในอันน่ะ
เออแห่กับทราย
อ่าเรื่องเฮ็ดกับทรายเนี่ยพี่น้องเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดแบบบ่พาวแน่หั้นนะ
แม่น โดยโดยโดย
เพราะว่า
ก็ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นๆ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดสาม
อืมแห่กับทรายว่า
เฮ็ดสามเฮ็ดกับทรายแน่พี่น้องโอ้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องทางบ่จิตน่ะบ่จิตห้องอยู่หันว่าเนาะพ่อพี่น้อง
โดย โดย โดย
อ่าจากที่อ่าวาดไว้เนาะ ก็ รอพังไปพี่น้อง
อืม
โอ้เฮ็ดเฮือนนี่ก็โอ้เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อคือเว้าแน่เนาะ
หมดแล้วอีกเทื่อพี่น้องเลย
แม่นๆต่อไปก็ยังสิติดเพดอกเพดานต่อไปอีกแน่พี่น้องเอ้ยโอ้
แม่น ก็ยังอีกหลายอย่างอยู่เนาะ
ยังแม่นๆคำว่าบ่ติดเพดานบัดขี้ฝุ่นเทิงนี่ตกลงมาพอแฮงเนาะพี่น้องอ่า
แม่น ต้องติดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็ที่มันสิง่ายเนาะฝุ่นเนาะ
แม่นๆๆๆ
ฝุ่นตกลงมาก็สิยากอีก
แม่น
ติดเพดานแค่แค่นี้พี่น้องเอ้ยพอได้บังฝุ่นไว้เนาะ
แม่นโอ้ยเนาะพี่น้องก็หลายเนาะหลายแน่เติบแต่ก็คือว่าแหละพี่น้องก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแต่ว่าที่สำคัญสุดๆก็เรื่องเขื่อนไฟนี่ก็อ่าต้องได้ม้างพี่น้องเอ้ยมีเงินหรือว่าบ่มีเงินเนาะก็ต้อง
อืม แม่น ไปเรื่อยๆ
ก็ต้องได้ม้างคือเก่าเนาะ
แม่นก็ได้มั่งเนาะ
แม่น
ถ้าป้าไว้จังซี่ก็บ่คือเนาะพี่น้องเนาะมันหกพี่น้องเอ้ย
ๆแม่ หกอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ได้เนาะ
เออ แม่น
อ่าจากที่
คือออกออกบ่ได้ประตูน่ะมันติดเด้
แม่นๆ จากที่เบิ่งนี่ก็โอ้เนาะอ่าจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยกับอ่าอ้ายเพิ่นหลายๆเด้ออ้ายเด้อเนาะอ่าพอมาเบิ่งอยู่ใกล้ๆนี่แฮ่งโจ้อ้าย <laughs> โจ้คักโจ้แน่เนาะว่าใดก็ได้โอ้ยเนาะอ่าคันว่าเอาไปคืออ้ายเพิ่นวาดมาให้นี่ก็งามๆบ่น้อย
อืม
อ่าบ่จิตเบิ่งที่ว่าทางอ้ายเพิ่น
อ้ายเพิ่นเฮ็ดแบบมาบ่
อ่าเพิ่นออกแบบให้อะนะ
อ๋อโดยโดยโดย
แม่นก็งามเนาะ
โดย
ประตูโปงเยี่ยมนี่ก็อ้ายเพิ่นได้ออกแบบให้นี่ก็เนาะตะกี้ทางบ่จิตว่าสิบ่ใส่ทางอันน่ะ
โดย อืม
ทางเทิงหัวเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นว่ามันมืดได้เพิ่นว่าเนาะ
แม่นเพิ่น
<laughs> เอ้าแม่นกว่าเพิ่นเนาะ
แม่นของเพิ่นแม่นของเพิ่น
แม่นแม่น <coughs> ทางเทิงพุ่นบ่เป็นหยังเนาะทางเทิงพุ่นเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าทางตารางนี่บ่อนคนอ่ามา
โดย
มานั่งเล่นวังอ่า พักเช้าแน่เนาะ
อืม
โดยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าต่อไปก็ยังสิได้ก็ออกทางนอกแน่พี่น้องเอ้ยทางบ่จิตก็โอ้ยเนาะอ่ามีแผนว่าสิออกทางนอกแน่เนาะดีมุกดีใจพี่น้อง อ่าเพราะว่าต้องได้ปูเนาะ ปูปูเทเนี่ยแต่ว่าสิบ่บ่ได้ก่อดอกพี่น้อง ทางทางหน้านี่บ่ก่อเนาะมีแต่ว่า อ่าปุกกระเทิบเอาลงแล้วก็เทพื้นแล้วก็อ่าเอาโต๊ะเอาตั่งมานั่งเด่นอยู่นอกอ่าเวลาหมู่คู่มาอ่านั่งแอนนั่งลมนำมันก็โอ้คือสิเย็นสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิให้ทางบ่าวน้อยเพิ่นอ่าก่อไปนำไหมบ่าวน้อยเฮ็ดไปเลยเนาะบ่เป็นหยังเนาะ
ก็ไปนับพี่น้องเอ้ย
อ่าก่อแบบนี้พี่น้องอื มบ่จิตก็บ่ค่อยมีเวลาแน่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางอ่ามีเวลาทางบ่จิตสิได้อ่ามาจับบ่ายช่วยเพิ่นแน่เนาะแต่ว่าทางงานนี้ก็จะเป็นอ่าเบาบ่คำแม่นบ่
เอาข้ามมา
บ่คำเพิ่นมาจับอ่า
เลย
โอ
เพิ่นมาซอยมาเช้านี่พี่น้องเลย
้ โอ
มายกบานประตูขึ้นซอยให้
้ โอ้โดยโดย ก็คือสิอ่าแนวนี้ซะเนาะบ่น้อยเนาะ
โดย โดยโดย
โดยโดยอ้าพี่น้องเอ้ยก็คือสิอ่าประมาณนี้เด้อเนาะอ่าทั้งเด็กทั้งหลานนี่ก็ ยังบ่ทันได้น่ะ ยังยังบ่ทันได้นี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เรื่องเด็กเรื่องหลานนี่ยังบ่ทันเบิดเนาะก็ยังสิได้ที่ค้านอีกอยู่พี่น้อง ก็ โอ้ยคำว่าเด็กหลานนี่ก็มันเดือก็บ่บูดบ่เน่าพี่น้องก็ยังสิได้อันน่ะเฮ็ดต่อๆไปเรื่อยๆอยู่เนาะ นี่แหละพี่น้องไอ้ห้องน้ำก็อ่าใกล้ๆกันเนาะใกล้ๆกันกับอันนี้นะพี่น้องอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่มแน่เนาะแต่ก็คือว่าอะไรพี่น้องอ่าแล้วแต่ อ่า ความเป็นจริงคือว่าแหละทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกเพิ่นก็ให้คำแนะนำมานะพี่น้อง โดยโดยก็คือสิ <laughs> จะเจ้ากันหนึงเนาะพี่น้องโอ้ยอยากมีเดินกว้างเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะสิเฮ็ดตามแบบคืออ้ายเพิ่นบอกเลยนะ ก็ อ่าทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกพี่น้อง เพิ่นก็ว่าอ่าเบิ่งดูน้องเด้อเพิ่นว่าคันว่า อ่าเป็นไปได้ก็เฮ็ดเด้อเพิ่นว่าเนาะอ่าอยากให้ทางอ่าน้องหนุ่มสบายเพิ่นว่า อ่าในนี้ก็จะเป็นอ่าประตูแน่พี่น้องอ่าลงมาจากอ่าบันไดเนาะ ลงมาจากบันไดเนาะอ่าพี่ใดพี่น้อง อ่าลงมาจากบันไดลงมาพี่เนาะลงมาพี่ก็สิได้เข้าเฮือนครัวเลยเนาะ <laughs> คักแน่พี่น้องเอ้ยโอ้สิเฮ็ดคักๆเนาะทางบ่จิตก็ได้ อ่าเรื่องประตูแน่เนาะอ่าชื่อประตูน้ำแน่ อ่าชื่อปงเยี่ยมน้ำแน่เนาะโอ้ ก็คือสิแจ้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเนาะทางบ่จิตสิขึ้นไปอ่าเทิงเนาะว่าได้ก็ อึบๆขึ้นไปเนาะ แต่ว่าเทิงนี่อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คือสิฮู้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นมาทางเทิงนี่ก็อยากคุกแน่เนาะเพราะว่าอ่า ทางอ้ายเพิ่นนอนอยู่นี่แน่เนาะเพราะว่ายังอ่าเฮือนยังบ่ทันแล้วแน่พี่น้องเอ้ย ก็อ้ายกับเอื้อยเพิ่นน่ะนอนอยู่ทางอ่าเฮือนแน่มานี่เนาะอ่าทางพ่อกับแม่ก็นอนให้นอนนาเนาะแต่ว่าทางแม่เพิ่นก็มาอ่าดินน้ำลูกน้ำเต้าเนาะสามอ่าลูกเมื่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเดี๋ยวสิบ่ได้อ่าพ้อกันดนเพิ่นว่า นี่เด้พี่น้องก็คือสิประมาณนี้เนาะ อ่าตัวนี้ก็ใกล้ๆนึงเด้อพี่น้องใกล้สิแล้วเลยเด้อเนาะอ่าให้กับสายมานี่ก็ก็อีกประมาณจักอ่ามื้อนึงก็ อ่าสำเร็จพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างนี้เนาะ มีแต่ข้างเดียวเลยเพิ่นว่า <laughs> โดยพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เด้อเนาะอ่าเรื่องปูนนี่ก็ยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้อง อ่าบ่จิตซื้อมาสิบห้าสอบเนาะยังอีกอ่าประมาณยี่สิบห้าสอบพี่น้องเอ้ยเรื่องปูนที่ว่าทางเอ้ยก็หมายเพิ่นได้อ่าซอยหั้นนะ ก็ โอ้ดีมุกดีใจเนาะอ่าคันว่า อ่าเอ้ยก็ไม่หรือว่าอ่าผู้ใหญ่อ่าหลายๆท่านเพิ่น เพิ่นบ่ช่วยพี่น้องเอ้ยบ่จิตก็คือสิบ่มาฮอดจุดนี้ได้เนาะก็โอเคซะเนาะพอพี่น้องนี่เนาะพอพี่น้องบ่จิตก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะอ่าว่าอ่าเฮือนซานเนาะอ่าที่ว่าอ่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะอ่าเฮ็ดฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องทางบ่จิตก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะ
ที่ประมาณน้อง
<laughs> ก็มีแต่ว่าถ้ากับอันน่ะเฮกับทรายเท่านั้นแหละพี่น้องเพราะว่าทางอันน่ะหนทางเฮานี่ยังแบบอ่ายังยากอยู่แต่ว่าคันว่าฝนบ่ตกมื้อนี้เนาะอ่าทางบ่จิตก็สิได้อ่า บ่ตกมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นบ่ตกอ่าทางบ่จิตก็สิได้ไปบอกกับทางร้านเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยว่าอ่าต้องการซื้อทรายเนาะ ให้กับอ้ายเพิ่นได้มาเฮ็ดเวียกให้แบบอ่าสม่ำเสมอเนาะพ่อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องทางบ่จิตน่ะก็ดีใจและก็ซึ้งใจหลายหลายเนาะที่ว่ามีทางอ่าผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นได้ช่วยมาเนาะอ่ามีทางอ่า แม่ลินเนาะอ่าอยู่ฝรั่งเศสเนาะแล้วก็แม่น้อยเนาะอยู่ประเทศอ่าสหรัฐเนาะแล้วก็มีอันน่ะอ่า น้าบุญธรรมอ่าเฒ่าดังเพิ่นแน่เนาะอยู่ประเทศสหรัฐแล้วก็มีทางอันน่ะ อันน่ะแม่เพิ่นอยู่ฝรั่งเศสนี่เนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกชื่อออกนามนี่เนาะก็ดีมุกดีใจหลายหลายเนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้ก็ เฮือนที่ว่าก่อนี่เนาะบ่จิกก็สิเว้าให้ครบเลยเลยพี่น้องเพราะว่าอ่ามีทางเอื้อยฮักอ้ายฮักเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นได้อ่า บอกทางบ่จิตเนาะอ่าดำเนินการเรื่องก่อเฮือนก่อสร้างก็คือให้ทางบ่จิตนี่แหละอ่าเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นให้ทางบ่จิตนี่อ่าเป็นสะพานบุญเรื่องก่อเฮือนก่อสร้างของเจ้าของเนาะโอ้ยดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเรื่องอันน่ะ มีเพจเนาะอ่าอ้ายทั้งเอ้ยเพิ่นบอกว่าอ่าจะเฮ็ดห้องน้ำให้เนาะ อ่าเพิ่นก็แบบว่าแนะนำมานะพี่น้องเอ้ยแต่ทางอ้ายเพิ่นว่าคันว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะอ่าเพิ่นบอกว่าเบิ่งตามความเป็นจริงเพิ่นว่า ก็ทางบ่จิตเบิ่งแล้วก็อ่าพื้นที่นี่ก็ บ่บ่กว้างปานใดเนาะอ่าก็คือพ่อแม่พี่น้องเห็นตามอ่าอยู่ในคลิปนั่นแหละ ก็คือสิประมาณนี้ซะเนาะพ่อพี่น้องว่าบ่จิตก็อ่ารับมาเนาะรับอันน่ะน้ำใจของเอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าอยากให้ทางบ่จิตเนาะสะดวกสบายเนาะอ่าที่ว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นอ่าได้อ่ามอบให้เนาะแต่ว่าทางของน้ำนี่ก็อ่าคือสิบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือจังใดก็สิรับเอาแต่น้ำใจของเพิ่นนั่นแหละ โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็ต้องอ่ากล่าวขอบคุญขอบคุณเนาะอ่า เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเนาะอ่าที่ว่าได้ อ่า อ่าช่วยเหลือทางบ่จิตเนาะอ่าหรือว่าผู้ใหญ่ทุกๆท่านเนาะที่ว่าช่วยเหลือทางบ่จิตเนาะบ่จิตก็สิได้ขอบบุญขอบคุณและก็สิได้อ่าขออวยชัยอวยพรให้เอ้ยกับอ้ายเพิ่นเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะอ่าเอ้ยกับอ้ายเพิ่นเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดราชการอันใดเนาะก็ขอให้มีคนฮักคนหอมเนาะขอให้อ่าหัวหน้าเนาะอ่าเพิ่มอันน่ะเดือนสั้นเดือนตำแหน่งเนาะอ่าเพิ่มเงินเงินเดือนขึ้นสูงๆเด้อเนาะเงินคำกำแก้ว อ่าที่ว่าอ้ายกับเอื้อยหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเนาะอ่าได้มอบหมายให้ทางบริษัทเนาะอ่ามาซำนี้พี่น้องเอ้ยอ่า ก็ขอให้กลับคืนไปหาเอื้อยกับอ้ายเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อเนาะก็ขอให้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นอ่าขอให้ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะทางบ่จิตก็คือสิได้ขออ่า จบคลิปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะท่านี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง โดยโดยคลิปหน้าพบกันนะพี่น้องเด้อ